บผม วันนี้จะมารีวิวนะครับผมเหรียญ1 บาทนะครับผมรัชกาลที่9นะครับผม ว่าแบบไหนนะครับมีราคาเล่นหากันนะครับผม ย้ำนะครับ ต้องเป็นรูปแบบที่หายากนะครับผมถ้ารูปแบบปกตินะครับผม ยังไม่มีราคาแพงนะครับผมนะฮะ เหรียญ1 บาทแบบนี้นะครับผม ยกเว้นนะครับผมเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9ต้องเป็นปีพ.ศ. 2529 นะครับ เป็นปีแรกนะครับผมผลิตน้อยนะครับถึงจะมีราคาแพงนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับวันนี้จะมาเสนอ2รูปแบบนะครับที่มีราคาแพงนะครับผม รูปแบบแรกนะครับผม นี่ครับเป็นแบบพระเศียรตรงนะครับผม ราคาเริ่มต้นนะครับที่ผมรับซื้อนะครับปกติผมไม่ได้รับซื้อนะครับอันนี้รับซื้อเฉพาะพระเศียรตรงนะครับผม อันนี้คือรูปแบบของพระเศียรปกตินะครับ นี่ครับผม พลิกอย่างนี้นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นพระเศียรปกตินะครับ เริ่มต้นที่500 บาทนะครับรับซื้อนะครับ สูงสุดถึง 2,000 บาทนะครับนี่ครับค่อยๆพลิกอย่างนี้นะครับ อันนี้คือแบบที่ไม่มีราคานะครับเป็นพระเศียรปกตินะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูรูปแบบที่มีราคานะครับผม บางคนบอกว่าพระเศียรตรงมีอยู่จริงไหมนะครับผมมีอยู่จริงนะครับผม กล้องไม่ค่อยดีนะครับนี่ฮะ นี่ครับแล้วก็พลิกมาอย่างนี้ครับนี่นะครับ นี่นะครับนี่คือพระเศียรตรงนะครับผม เป็นรูปแบบที่เกิดจากการผลิตผิดพลาดนะครับผม แล้วก็หลุดออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนนะครับ นะครับอันนี้คือพระเศียรตรงนะครับ ที่พบเจอบ่อยนะครับจะเป็นปีพ.ศ. 2557 นะครับ อันนี้คือปีพ.ศ. 2557 นะครับ เนี่ยท่านพลิกมาอย่างนี้นะครับ เป็นพระเศียรตรงอย่างนี้นะครับ หลุดโฟกัส อันนี้ครับผม เนี่ยพลิกมาอย่างนี้นะครับ พระเศียรตรงมีอยู่จริงนะครับผม นี่คือรูปแบบแรกนะครับ ต่อไปมาดูรูปแบบที่2นะครับผม เป็นเหรียญ1 บาทธรรมดานะครับผม คือปีพ.ศ. 2551 นะครับ นี่ครับ นี่ครับ แต่ขอให้เป็นพระเศียรใหญ่นะครับนี่ฮะ ปีพ.ศ. 2551 ต้องเป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับผม ปกติปีพ.ศ. 2551 นะครับผม เขาจะเป็นพระเศียรเล็กนะครับ จะเป็นพระเศียรเล็กอย่างนี้นะครับ ปกติ นี่นะครับ อันนี้คือรูปแบบที่ไม่มีราคานะครับผม นี่ครับ มีราคานะครับผมรับซื้อนะครับ สูงถึง 5,000 บาทนะครับผม พระเศียรใหญ่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม ด้านหัวจะเป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับผม ส่วนด้านก้อยต้องเป็นพระเศียรเล็กอย่างนี้นะครับผมพ.ศ. 2551 นะครับผม ราคารับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่500 บาทนะครับผม อ๋อพูดผิดนะครับ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่ 5,000 บาทนะครับ ถ้ามีนะครับผม มีราคาสูงนะครับ เป็นรูปแบบที่หาค่อนข้างยากนะครับผม เพราะการผลิตผิดรูปแบบนะครับผม อันนี้คือมีราคานะครับ เริ่มต้นที่ 5,000 บาทนะครับ ด้านหัวเป็นพระเศียรใหญ่ ด้านก้อยเป็นปีพ.ศ. 2551 มาดูแบบที่ไม่มีราคานะครับ แบบปกตินะครับผม อันนี้คือแบบที่ไม่มีราคานะครับ ด้านหัวเป็นพระเศียรเล็กนะครับ ด้านก้อยเป็นปีพ.ศ. 2551 นะครับ แบบนี้ไม่มีราคารับซื้อนะครับผม อันนี้2รูปแบบนะครับ ที่ผมรับซื้อนะครับผม สำหรับท่านที่เข้ามาไม่ทันนะครับ รูปแบบแรกนะครับ เป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ด้านหัวนะครับพลิก ก้อยนะครับ เป็นพระเศียรตรงอย่างนี้ เริ่มต้นที่500 บาทนะครับ พระเศียรตรง นี่ครับ เริ่มต้นที่500 บาท พระเศียรตรงนะครับผม อันนี้คือรูปแบบปกตินะครับ พระเศียรปกติจะพลิกมาอย่างนี้ หัวกับก้อยจะสลับกัน ครับ ขออนุญาตจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ